เรียกเสียงว้าวและสะใจจากแฟนคลับชาวไทยได้อีกครั้งสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดแซ่บแทค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพลุคใหม่ในสไตล์สุดคูลกับทรงผมเป๋ด้านหน้าบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดจ๊าดตามสไตล์แทคที่ประชดประชันเบ้าหน้าหล่อๆของชาวเน็ตว่า กูอยากจะเบ้าหน้าเหมือนพวกมึงจริงๆ เห็นละอิจฉาเบ้าหน้าพวกมึง แต่ยังไม่ทันไร ก็มีดราม่าบังเกิดเมื่อมีเกรียนคีย์บอร์ดที่ใช้ชื่อเป็นภาษากัมพูชา เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงดูหมิ่น และเหยียดผลงานของแทค โดยระบุว่าเขาแสดงแต่บทบาทแย่ๆ ไม่เหมาะเป็นพระเอก งานนี้บอกเลยว่าแทคไม่ทน แม้จะไม่ตอบโต้ยืดยาว แต่ก็ฟาดกลับแบบตรงๆ ด้วยข้อความเดียวสั้นๆว่า เสือก เพียงแค่นั้นก็ทำเอาชาวเน็ตไทยแห่กดไลค์และคอมเมนต์สนั่น ยกให้เป็นคำตอบที่ตรงจุด สะใจ และสมกับคาแรคเตอร์สายตรงของเจ้าตัว เรียกว่าไม่เสียยี่ห้อแทค ภรัณยู ที่รู้จักกันดีในเรื่องการไม่ปล่อยให้ใครมาหยามได้ง่ายๆ แม้จะโดนดราม่าหนักแค่ไหน เจ้าตัวก็ยังคงยืนหนึ่ง ด้วยวิธีการตอบกลับสุดคมที่ทั้งเผ็ดและมีชั้นเชิง โพสต์นี้กลายเป็นไวรัลทันที และยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของแทคในฐานะคนบันเทิงที่กล้าชน ไม่กลัวคอมเมนต์แง่ลบ พร้อมเดินหน้าทำสิ่งที่ตัวเองรัก และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง